อ้าวทีนี้เราจะล้างความอยากในความดีอย่างไร เริ่มต้นจากว่าตอนไหนใช่ไหมดีไหนที่ทำได้ควรจะล้างความอยากในดีนั้นไหมไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างดีไหนที่ทำได้เส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้มันไม่เบียดเบียนใครมันไม่เดือดร้อนใครมันเป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิตควรจะหยุดความอยากในเรื่องดีนั้นไหมไม่ลุยมันเข้าไปทำมันเข้าไปลุยมันเข้าไปทำมันเข้าไปยังพอเหมาะพอดียังรู้เพียรรู้พักทำเข้าไปเลยไม่ต้องล้างความอยากทำเข้าไปเลยทำเข้าไปเลยทำเข้าไปเลยยินดีที่จะได้ทำได้อาศัยสิ่งดีนั่นก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปให้ทำใจอย่างนี้ ดีสร้างให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปสุดท้ายทุกอย่างจะดับไปนะแม้ดีนั้นก็ต้องดับไปหมดฤทธิ์ก็ต้องดับไปนะทำเข้าไปเลยแล้วทำใจว่าทำดีสร้างดีให้ได้เราและโลกได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปทำใจแบบนี้เราทำไปทำไปเถอะไอ้ที่มันทำได้ทำได้ทำได้นั่นแหละสักวันหนึ่งเป็นไงมันจะทำได้ไหมทำไม่ได้สักวันหนึ่งมันจะทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันจะมีวิบากร้ายที่เราพลาดทำมาแล้วนะมาขวางอาจารย์จะบอกให้นะวิบากร้ายที่มาขวางมีสองตัวหนึ่งวิบากร้ายที่พลาดทำมาแล้วเราไปอยากในชั่วในดีที่ผ่านๆมาแล้วกี่ภพกี่ชาติมาจนถึงชาตินี้ชาตินี้ย้อนกลับไปตั้งแต่เราเป็นสัตว์เซลล์เดียวนั่นแหละอันนี้มันจะเป็นวิบากร้ายที่ดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์นะมันจะดึงเรื่องร้ายมาสกัดเราเป็นระยะระยะและวิบากร้ายอันเกิดจากความอยากให้เกิดดีดังใจหมายในปัจจุบันนั่นแหละจะเป็นตัวที่ออกฤทธิ์ที่โอ้โหสุดยอดที่สุดเลยอาจารย์ถึงบอกว่าสัจจะเขารู้นะว่าเรายังติดดีเรื่องอะไรอยู่เดี๋ยวเขาก็บอกเราเขาบอกเราเนี่ยเขาจะเอาวิบากร้ายเก่ามากระแทกเปี้ยงเลยเราจะทำดีเรื่องนั้นได้ไหมไม่ได้ วิบากจากการติดดีอันใหม่นะอยากให้เกิดดีอะกลัวดีจะไม่เกิดกลัวดีจะไม่เกิดอะเป็นวิบากไหมเป็นกลัวจะไม่เกิดเกิดแล้วก็กลัวหมดไปเป็นวิบากใหม่ด้วยใช่ไหมทำให้เราประมาณไม่ดีทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเป็นวิบากร้ายใหม่นั่นน่ะเป็นทุกข์ใจทุกข์กายใหม่นั่นน่ะมันก็จะขวางเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวขวางมีสองตัวคือตัวอยากให้เกิดดีใหม่นั่นแหละเป็นตัวขวางหนึ่งตัวเป็นวิบากร้ายใหม่กับวิบากร้ายเก่าคือเราอยากในชั่วในดีเรื่องไหนมาก็แล้วแต่แล้วเขาจัดมาชุดหนึ่งเขาจะมารวมหัวกันฟับเลยพอเขาสองอย่างนี้มารวมกันเป็นไงเราจะทำดีดั่งใจหมายนั้นได้ไหมไม่ได้เปี้ยงเข้าไปในหงายหลังเลยโอ้โหไม่ได้พอไม่ได้จะสุขหรือทุกข์ทุกข์ใช่ไหมเพราะเราติดดีนั้นอยู่ใช่ไหมเราจะพยายามดันให้ตายเลยจะได้อยากให้เกิดดีนั้นมันจะได้ไหมไม่ได้ยิ่งอยากยิ่งทุกข์ยิ่งอยากยิ่งทุกข์อยากเข้าไปอยากเข้าไปอยากเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นคราวนี้จะเดินหน้าไหมถ้ารู้อย่างนี้จะเดินหน้าไหมมาเราถอยหลังยิ่งอยากยิ่งทุกข์ยิ่งอยากยิ่งทุกข์ยิ่งอยากยิ่งทุกข์ทุกข์ต่อตนเองต่อผู้อื่นแรงขึ้นแรงขึ้นจะเดินหน้าไหมไม่ถอยหลังดีกว่านี่ปัญญามันจะมากขึ้นอยากเป็นทุกข์อยากเป็นทุกข์อยากไม่ใช่สุขอยากเป็นทุกข์อยากเป็นทุกข์ได้สมอยากแค่ระงับทุกข์ชั่วคราวหายทุกข์ชั่วคราวแล้วก็ ทุกข์ใหม่แรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิมแต่ละรอบที่อยากแรงกว่าเดิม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 เป็นทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์แรงกว่าเดิมแม้แต่อยากในดีนี่ก็ทุกข์ใจใช่ไหมทำให้เกิดทุกข์กายใช่ไหมแล้วทำไม่ดีได้ทุกเรื่องใช่ไหมอยากให้เกิดดีมากๆมากๆเนี่ยใครมาขวางเป็นไงโกรธเกลียดเลยใช่ไหมทำไม่ดีต่อกันเลยนะอย่าคิดว่าจะทำดีนะเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกโอ้เป็นเรื่องร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์โอ้ แม้อยากในดีก็เป็นทุกข์แม้อยากในดีก็เป็นทุกข์ถ้าไม่อยากล่ะไม่ทุกข์ไม่อยากไม่ทุกข์พอเราเห็นว่าเป็นทุกข์โอ้โหเราไม่เอาแล้วไม่อยากไม่อยากก็ไม่ทุกข์พอเราไม่อยากได้ดีนั้นแล้วเราจะกลัวว่าดีนั้นจะไม่เกิดไหมก็ไม่กลัวแล้วใช่ไหมพอเราไม่อยากแล้วดีนั้นจะเกิดหรือไม่เกิดจะทุกข์ไหมก็ไม่ทุกข์แล้วไม่อยากจะไปทุกข์อะไรเราไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ไม่เอาก็ได้แล้วก็หายทุกข์ใจก็ไร้ทุกข์กายแข็งแรงไหมแข็งแรงนะเหตุการณ์ดีเกิดไหมเกิดสิกายแข็งแรงก็ไปทำเรื่องดีเรื่องไหนก็ได้ใช่ไหมไม่ทำเรื่องนี้ไปทำเรื่องอื่นก็ได้วะดีเกิดไหมดีก็เกิดเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกเป็นไงดีไหมดีสิ <laughs> เป็นไงอ่ะก็ดีต่อตัวเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์พอวิบากดีออกฤทธิ์มากๆมากๆเป็นไงทำดียังไม่ได้ดีเพราะทำดียังไม่มากพอแต่ถ้าทำดีมากพอแล้วเป็นไงจะได้ดีไหมได้เลยมันนอกจากเราไร้ทุกข์ในเรื่องดีเรื่องนั้นแล้วเป็นไงเอาไปเอามาเป็นไงได้เรื่องนั้นเฉยเลยเพราะอะไรทำไมถึงได้พอดีออกฤทธิ์ไงพอเราหมดอยากแล้วตกลงหมดอยากแล้วก็หมดทุกข์แล้วใช่ไหมไม่มีทุกข์สักอย่างเลยแล้วกลายเป็นวิบากดีซ้อนเข้าไปก็ได้ทุกข์แล้วก็จบแล้วสุขแล้วแต่พอนานเข้านานเข้าเป็นไงเราทำดีนานเข้านานเข้านานเข้าเป็นไงไอ้เรื่องที่เราเคยอยากนั้นแล้วเราวางใจได้แล้วนั้นเป็นไงกลับมาได้อีกถ้ามันมีช่องทางที่ได้เราอาศัยประโยชน์นั้นได้ไหมก็ได้เราทำก็ได้อาศัยก็ได้ใช่ไหมกลับมาเปิดโอกาสให้เราทำดีนั้นอีกทีกลับมาทำให้เราได้รับผลดีนั้นอีกทีแล้วอาศัยได้ไหมล่ะได้ชอบได้ไหมได้ไม่มีปัญหาแล้วถ้ามันดับไปเราจะทุกข์ไหมก็ไม่ทุกข์เพราะเราวางเป็นแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะชอบก็ได้ชอบก็ได้เฉยก็ได้ชอบก็ได้นะถ้ามันจะต้องอาศัยพอมันหายไปเป็นไงเราก็เฉยก็ได้วางก็ได้ไม่อยากก็ได้ใช่ไหมมันพ้นทุกข์อยู่ตรงนี้มันพ้นทุกข์อยู่ตรงนี้มันพ้นแล้วพ้นตั้งแต่เราไม่อยากแล้วใช่ไหม